ชุมชนบ้านน้อย ตั้งอยู่ในอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตอันเรียบง่าย ชาวบ้านมีอัธยาศัยดี แถมยังมีผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อมากมายให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสกันอีกด้วย โครงการดีโฮปเป็นโครงการที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างแท้จริง โดยมีการให้ความรู้และร่วมกันกับชาวบ้านในชุมชน เพื่อจัดกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันเรียนรู้ และมีส่วนร่วมในวิถีชีวิตอันมีเสน่ห์ของชุมชนอีกด้วย เช่น กิจกรรมการทำกระเป๋าผ้าขาวม้า นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้วิธีการทำกระเป๋าผ้าขาวม้า จากชาวบ้านในชุมชน ผู้ที่มีความชำนาญ ซึ่งต้องใช้ทักษะและความปราณีตในการทำ ร่วมกันสัมผัสถึงวิถีชีวิต และวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างแท้จริง กิจกรรมการทำกระเป๋าพวงกุญแจ เป็นกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิธีการทำกระเป๋าพวงกุญแจจากชาวบ้านในชุมชน นักท่องเที่ยวจะได้ฝึกทักษะการประดิษฐ์และเรียนรู้คุณค่าของงานฝีมือไปพร้อมกัน ผลิตภัณฑ์กระเป๋าพวงกุญแจ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว เนื่องจากมีขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาสะดวก จะดีไม่น้อย ถ้าคุณมีโอกาสได้ลงมือทำมันด้วยตนเอง และหากคุณกำลังมองหากิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้ และความสนุกสนาน กิจกรรมการทำกระเป๋าพวงกุญแจในชุมชนบ้านน้อย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง กิจกรรมการทำหมอนรองข้อมือ เป็นกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วิธีการทำหมอนรองข้อมือจากชาวบ้านในชุมชนนั่นเอง นักท่องเที่ยวจะได้ฝึกทักษะการประดิษฐ์ และเรียนรู้ถึงคุณค่าของงานฝีมือ ที่พิถีพิถันของชุมชนบ้านน้อยอีกด้วย หมอนรองข้อมือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตา เนื่องจากผลิตภัณฑ์นี้ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณข้อมือในขณะทำงานหน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน หากท่านกำลังมองหากิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน กิจกรรมการทำหมอนรองข้อมือในชุมชนบ้านน้อย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากให้ทุกท่านเข้ามาสัมผัสมันด้วยตนเอง กิจกรรมการทำวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือน ชุมชนบ้านน้อย ได้ชื่อว่าเป็นชุมชนแห่งการทำเกษตรอินทรีย์ ชาวบ้านในท้องถิ่น เต็มใจที่จะแบ่งปันความรู้กับนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นถึงคุณประโยชน์อันน่าทึ่งของวัสดุปลูกจากมูลไส้เดือน และสิ่งนี้เป็นที่มาของดินที่อุดมสมบูรณ์ของชุมชนบ้านน้อย สังเกตได้จากพืชพันธุ์ที่เติบโตและเจริญงอกงาม วัสดุปลูกจากธรรมชาตินี้ มีส่วนช่วยให้การเกษตรมีความยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย กิจกรรมการทำข้าวตูเนื้อนุ่ม ข้าวตูเป็นขนมหวานที่ทำจากวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น เช่น ข้าวสุกตากแห้ง เนื้อมะพร้าวขูด น้ำตาลมะพร้าว และกะทิ เป็นต้น นักท่องเที่ยวสามารถดื่มด่ำไปกับเนื้อสัมผัสอันเป็นเอกลักษณ์ และความหอมหวานของข้าวตู แถมยังได้เรียนรู้วิธีการทำข้าวตูจากชาวบ้านผู้มีความชำนาญในชุมชนอีกด้วย ชุมชนบ้านน้อย เป็นชุมชนที่มีชื่อเสียงอย่างมากในการทำขนมหวาน กิจกรรมการทำขนมข้าวตู เป็นการผสมผสานระหว่างวิถีชีวิต และความเชี่ยวชาญในการทำขนมหวานเข้าด้วยกัน เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทุ่มเท และความหลงใหลของชาวบ้านที่มีให้กับขนมหวานที่ชื่อว่าข้าวตูอีกด้วย กิจกรรมการทำข้าวหมาก ข้าวหมากเป็นขนมไทยโบราณที่ได้รับการสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน มีรสชาติที่หวานหอมเป็นเอกลักษณ์ นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้เคล็ดลับในการทำข้าวหมากจากชาวบ้านผู้มีความชำนาญ จากการคัดสรรข้าวเหนียวอย่างพิถีพิถัน ข้าวเหนียวต้องมีความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้มาซึ่งเนื้อสัมผัสที่อร่อยจนยากที่คุณจะลืมเลือน มาร่วมกันสัมผัสกับรสชาติของข้าวหมากสูตรโบราณ กับกิจกรรมการทำข้าวหมากสูตรโบราณที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ถึงวิธีการทำข้าวหมากด้วยตนเอง และสัมผัสกับวัฒนธรรมไทยอันล้ำค่าได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านน้อย กิจกรรมการทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน เป็นกิจกรรมที่ได้เรียนรู้การทำขนมไทยสูตรดั้งเดิม บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน เป็นขนมไทยโบราณที่ได้รับความนิยมมายาวนานจนถึงปัจจุบัน ให้รสชาติที่หวานมันหอมกลิ่นมะพร้าวอ่อนเต็มคำ กิจกรรมการทำบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นกิจกรรมที่ได้ทั้งความรู้และเคล็ดลับในด้านการทำขนมไทยโบราณ ถือเป็นวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอันล้ำค่าของคนไทย ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป สถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงชุมชนบ้านน้อย ถ้ำโบ้ แหล่งท่องเที่ยวอันซีนสุดฮิตของอำเภอเขาย้อย มีหินงอกหินย้อยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ที่สวยงามราวกับถูกจัดวางไว้อย่างสมบูรณ์ วัดท้ายตลาด คุณจะได้พบกับจิตรกรรมฝาผนังที่วิจิตรการตา ที่ถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยมือของจิตรกรชื่อดังอย่างนายช่างอยู่อินมี วัดห้วยหลวง วัดที่อยู่คู่กับชุมชนมาอย่างช้านาน มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่สมบูรณ์ อย่างโบสถ์เก่าแก่ ที่ถูกดูแลรักษาไว้อย่างดีจนถึงปัจจุบัน วัดกุดบางเค็ม วัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ถูกสร้างขึ้นด้วยไม้สักทั้งหลัง มีความโดดเด่น จนได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นโบราณสถานแห่งชาติ วัดพวงมาลัย สถานที่ปฏิบัติธรรมที่มีเจดีย์หงสาวดี ภายในบรรจุพระบรมธาตุไว้บนยอดเจดีย์ อันเป็นที่เคารพรักของชาวอำเภอเขาย้อยทุกคน หากท่านกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ทั้งสวยงาม น่าพักผ่อน และมีทั้งขนมหวาน อาหารอร่อย ชุมชนบ้านน้อย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เชิญชวนทุกท่านมาร่วมสัมผัสวิถีชีวิตอันเรียบง่าย พบกับประสบการณ์ท่องเที่ยวชุมชนที่คุณจะลืมไม่ลงได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านน้อย